สวัสดีค่ะ The Flood อุทกภัยจากเฮอริเคนที่ทำให้การชิงตัวนักโทษผิดแผน ที่แย่กว่านั้นคือแอลลิเกเตอร์ที่หิวโหยออกล่าเหยื่อ นายอำเภอสาวโจนิวแมน หญิงสาวคนเดียวที่ติดอยู่ในทั้งสองเหตุการณ์ จะเอาอยู่ไหม ติดตามชมได้เลยค่ะ หนังเปิดตัวที่รัฐลุยเซียนา ติดกับอ่าวเม็กซิโกในอเมริกา ทางการประกาศเตือนถึงความรุนแรงของเฮอริเคนกัสตาโว ให้ประชาชนอพยพหรือหาที่ปลอดภัย ชายหญิงสองคนหนีพายุเข้าตึกร้าง พวกเขาเพิ่งมารู้จักกันที่นี่ คาเลนส์เห็นประตูหลุดก็จะเข้าไปซ่อม แต่อยู่ๆเขาก็หายไป ปรากฏว่าแอลลิเกเตอร์ตัวใหญ่โผล่เข้ามา ซัมเมอร์หนีไปไหนไม่ได้ เพราะติดอยู่ในตึกชั้นเดียว ไม้ที่ใช้ต่อสู้ก็ไม่ขนาปากแอลลิเกเตอร์ สุดท้ายเธอก็ถูกมันหมุนควงสว่านท่านี้ไม่มีใครรอดค่ะ ขอเรียกแอลลิเกเตอร์สั้นๆว่าเกเตอร์นะคะ เกเตอร์มีแค่ในอเมริกากับจีน มันคล้ายกับ crocodile จระเข้มาก เป็นสัตว์เลื้อยคลานเลือดเย็นเช่นกัน แต่อยู่ในคนละวงหรือว่าคนละ family หัวเกเตอร์จะทู่เป็นรูปตัวยู ตัวสีเทาถึงดำ เวลาหุบปากไม่เห็นฟันล่าง อยู่ในน้ำจืดหรือน้ำกร่อย จระเข้หัวแหลมตัวสีเขียวสีน้ำตาล เวลาหุบปากมองเห็นทั้งฟันบนฟันล่าง อยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็ม เพราะต่อมพิเศษที่ลิ้นขับเกลือได้ดีกว่าเกเตอร์ คั่นสารคดีแล้วเล่าหนังต่อนะคะ พายุเทลงมาไม่ขาดสาย รถบัสของกรมราชทัณฑ์ขนนักโทษมา5คน มีเจ้าหน้าที่ดูแล2คน เดลทำหน้าที่ขับรถ ส่วนเจเปิด Google ดูคาดการณ์พายุ ดูแล้วคงฝ่าพายุฝนไม่ได้แน่ เลยเปลี่ยนแผนโทรขอค้างคืนที่สถานีลูที่ ขอแนะนำนักโทษนะคะ แต่ละคนมีคดีอุกฉกรรจ์ทั้งนั้น ฟรอย คดีฆาตกรรม อาชญากรรมจากการเหยียด เกลียดมันทุกอย่าง บิ๊กจิมเป็นพ่อค้ายา ทำความผิดครั้งที่2 โจนาธานอาโปนหรือจ็อกส์ คดีปล้นโดยใช้อาวุธ แองเจโลคูเปอร์ ชายร่างยักษ์ที่ก่อคดีฆาตกรรม รัสเซลโคดี้ เป็นนักโทษที่ผู้คุมเกลียดที่สุด เพราะเขาฆ่าตำรวจ มีรถคันหนึ่งซุ่มรอรถของกรมราชทัณฑ์ พวกเขาต้องการชิงหนึ่งในนักโทษ เรฟเป็นหัวหน้าบอกว่าการมีพายุยิ่งช่วยให้เราทำงานได้ดี ทำเสร็จก็มีเงินแยกย้ายกันได้ ทำให้เน็ตที่บ่นตลอดเวลาเงียบสักที นายอำเภอสาวโจนิวแมน ยังคงประจำการตามหน้าที่แม้พายุจะหนัก เธอมองรูปชายบนโต๊ะ นั่นไม่ใช่แฟน แต่เป็นอดีตนายอำเภอ คุณพ่อที่ทำให้เธอเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เธอลงไปเห็นน้ำท่วมเกือบถึงตาตุ่ม พายน่าจะลืมเอากระสอบทรายไปปิดประตู เธอเห็นผู้ช่วยนายอำเภอวิทล็อกเพิ่งวางสาย เขาบอกกรมราชทัณฑ์ขอมาพักที่นี่ เพราะพายุน่าจะแรงทั้งคืน มีเจ้าหน้าที่2 คน นักโทษมาด้วย5 คน โจหนักใจเพราะไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้า แต่ยังดีที่ว่าห้องขังพร้อม โจเตือนให้พายไปกั้นประตูให้เรียบร้อย ตอนนี้พวกเกเตอร์ก็หลบพายุไปตามท่อระบายน้ำ พายลงไปด้านล่าง น้ำก็สูงเกินเขาแล้ว เขาเผลอทำไฟฉายหล่น พอก้มเก็บก็ถูกเกเตอร์ตัวหนึ่งกัดแขน กลายเป็นเหยื่อคนแรกของที่นี่ ผู้คุมและนักโทษมาถึง โจกับวิทล็อกถือปืนดูสถานการณ์ บิ๊กจิมเฉยๆไม่สนใจใคร รัสเซลสนใจแต่สายฝน เมื่อถึงด้านใน โจแนะนำตัวว่าเป็นนายอำเภอของสถานีที่นี่ วิทล็อกเป็นผู้ช่วย อีกคนกำลังจัดการน้ำท่วมอยู่ เราไม่มีอาหารเตรียมไว้ให้ นักโทษเห็นนายอำเภอเป็นสาวเลยแซว เธอว่าพ่อเธอน่ะเคยเป็นนายอำเภอ สอนให้เธอใช้ปืนตั้งแต่4 ขวบ พวกนักโทษแนะนำตัวแบบกวนๆ บิ๊กจิมบอกข้อหายาเสพติด เขาว่าก็แค่ปลูกและขายสมุนไพร ส่วนรัสเซลโคดี้ที่แนะนำตัวอย่างสุภาพ ลงท้ายด้วยคำว่าครับท่าน เจเกียรตินักโทษคนนี้เป็นพิเศษ เขาว่าไอเนี่ยมันฆ่าตำรวจ โจให้นักโทษเข้าห้องขังแยกกัน พวกเขาสังเกตว่ามีน้ำท่วมพื้นห้องขังแล้ว จ็อกอยู่ติดกับฟรอยแต่ไม่ชอบใจที่ฟรอยเหยียดผิวเขา และว่าเขาเป็นสาวน้อย โจกลับห้องปล่อยให้ผู้คุมเฝ้านักโทษของเขาเอง เรฟกับพวกตามมาถึงสถานีตำรวจ พวกเขาไม่กลัว เพราะเตรียมอาวุธหนักมาพร้อม ที่สำคัญคือพวกเขาเคยจัดการตำรวจมาก่อน เรฟว่าตำรวจด้านในไม่น่าจะเกิน 4-5 คน จบงานก็ไปเจอกันที่นัดพบ เรามีเจ็ตสกีมาพร้อม2 คัน โจแปลกใจที่พายยังไม่กลับมาอีก ช่วงคุยกับวิทล็อกก็มีกระสุนยิงรัวเข้ามา ทั้งสองหาที่หลบ แต่พวกเขามีแต่ปืนสั้นที่ยิงสวนออกไป ในที่สุดพวกของเรฟก็เข้ามาด้านใน ผู้คุมเดลรู้ว่ามีการยิงกัน เขาออกไปทั้งที่เจห้าม รัสเซลเตือนเดลให้ฟังเพื่อนจะดีกว่า โจเห็นเดลทะเลอทะล่าออกมา ก็ทำท่าให้รอก่อน เรฟขอให้เจ้าหน้าที่วางอาวุธแล้วออกมาจากที่ซ่อน ตอนนั้นเดลก็โผล่ออกมา บอกให้คนร้ายยกมือขึ้น เน็ตเลยยิงซักกระเด็น โจช่วยไม่ทัน เธอโผล่ออกมายิงโดนหูโอมา แต่ประเมินแล้วคงสู้พวกนี้ไม่ได้แน่ เลยยอมแพ้ ยกมือออกมาพร้อมวิทล็อก เลฟให้เน็ตดูโอมา และให้โจพาไปหานักโทษที่ชื่อรัสเซลโคดี้ พอเข้าห้องขัง เลฟเลยขู่เจให้วางปืน โจบอกให้ทำตามนั้น เจดูจำนวนคนร้ายกับอาวุธแล้วเลยวางปืน เลฟตรงดิ่งไปหารัสเซล ซึ่งขานั้นไม่ได้ดีใจที่พวกเขามา เรฟว่าเรามีอะไรต้องทำด้วยกัน นายคงไม่คิดว่าจะได้เจอพวกเราสินะ เขาให้โจปล่อยรัสเซล และขังเจรวมกับวิทล็อกแทน เน็ตบอกให้รีบๆ โอมาอาการแย่ลงแล้ว เรฟถามหากล้องวงจรปิด โจบอกว่าเสียเพราะหนูมันกัดสายไฟที่ห้องเก็บของ แต่เรฟไม่เชื่อ เขาบอกอีวาตามโจไปให้เห็นกับตา โอมาครวญครางเจ็บแผล เขาไม่ทันสังเกตว่ามีเกเตอร์ตัวหนึ่งมุ่งมาทางเขา กว่าจะเห็นก็ป้องกันตัวเองไม่ทันแล้ว เกเตอร์ตัวยักษ์กัดและสะบัดเขาจนชิ้นส่วนกระจาย ฝนฟ้าคะนองทำให้ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเขาเลย ช่วงลงบันได อีวาก็พูดกับโจว่าหน้าตาเราเหมือนกัน ฉันน่าจะได้เป็นตำรวจถ้าพ่อฉันดี หรือมีครอบครัวที่สมบูรณ์ อาจทำงานดีกว่าเธอด้วยซ้ำ โจว่าเคยได้ยินคนที่โทษคนอื่น โทษครอบครัวตัวเองบ่อยๆ เธอชี้ให้อีวาดูกล้องวงจรปิด มันเสียไม่มีไฟเลี้ยง เธอเห็นเสื้อของพายและแสงไฟในน้ำเลยขอลงไปดู ทั้งสองสาวลุยน้ำที่สูงเหนือเข่า พอโจก้มลงไปเก็บไฟฉาย ก็ตกใจที่เจอแขนที่ขาดของพาย มือเขายังกำไฟฉายอยู่ จากนั้นพวกเธอก็เห็นต้นตอเรื่องสยอง เกเตอร์ตัวหนึ่งเดินลงบันได โจชี้ให้อีวาเห็นเป้าหมายชัดๆ พอมันโผล่ขึ้นมา อีวาก็ยิงรัวๆ เกเตอร์มุดหนี แต่ก็เข้าไปกัดขาอีวาและควงสว่านเธอ โจรีบวิ่งกลับไปปิดประตู มีเกเตอร์อีกตัวตามเธอมาติดๆ เมื่อเข้ามาไม่ได้ มันก็กลับไปรุมกินอีวาต่อ โจถอดเสื้อเหลือแต่เสื้อกล้ามและปล่อยผม คนด้านบนได้ยินเสียงปืน เรฟใช้มือถือแต่ไม่มีสัญญาณ เสาสัญญาณคงพังเพราะพายุ เขาลงไปด้านล่าง เห็นหัวโอมาแช่ในน้ำ พอเห็นโจก็ถามถึงอีวา โจบอกอยู่ในน้ำ เขาเลยว่าเกเตอร์ใช่ไหมล่ะ โจมองตามตาเขาก็ตกใจที่เห็นเกเตอร์โผล่มา มันตามพวกเขาขึ้นไปด้านบนสองตัว โจทุบประตูห้องขัง เน็ตเห็นเรฟถึงเปิดประตูให้ เปิดปุ๊บน้ำก็เข้ามา ไม่ทันปิดเกเตอร์ตัวหนึ่งก็งับขาเรฟลากเขาออกไป รัสเซลใช้แรงเต็มที่เพื่อคว้ามือเรฟ แต่เรฟก็หลุดมือไปจนได้ เขาปิดประตูได้ก่อนที่เกเตอร์จะเข้ามา ตอนนี้เหลือเน็ตถือปืนคุม เขาบอกรัสเซลว่าจะฆ่าตำรวจทุกคนจะได้ไม่มีพยาน เดี๋ยวให้นักโทษพวกนี้จัดการแทน เขากดปุ่มเปิดลูกกรงแองเจโลออกมาก็เข้าบีบคอโจ โจใช้โทรศัพท์ฟาดหัวเขา แล้วกระแทกหัวเขาเข้ากับลูกกรงเหล็กทำเอาแองเจโลยืนมึน พอฟรอยออกมาได้ เขาก็บอกเน็ตว่าจะจัดการผู้หญิงให้เอง ฟรอยออกแรงต่อยเต็มที่ จากที่เขาพูดเนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำร้ายผู้หญิง โจใช้ทักษะการต่อสู้จนฟรอยสลบกลางอากาศ รัสเซลใช้ปืนขู่เน็ตให้พอแล้ว พอเน็ตบอกมาขวางทำไม เราพวกเดียวกัน รัสเซลว่าฉันไม่เคยเป็นพวกแกนะ ลดปืนลงซะ เรามีเรื่องต้องจัดการต่ออีก จ็อกส์บอกว่าใช่ เรายังมีปัญหาเรื่องจระเข้ บิ๊กจิมบอกว่ามันไม่ใช่จระเข้ มันคือแอลลิเกเตอร์ต่างหาก ฟรอยฟื้นขึ้นมาบอกว่าจระเข้สีเขียว พอเจกับวิทล็อกออกมา เน็ตก็เป็นนักโทษแทน ตอนนี้น้ำถึงเข่าแล้ว โจบอกข่าวร้ายกับทุกคนว่ามีเกเตอร์ไม่ต่ำกว่า4ตัว 2ตัวจัดการอีวาในห้องเก็บของ ในนั้นมีแขนของพายด้วย อีก2ตัวจัดการคนที่โดนยิงที่หู และก็ไล่ฉันมา ฟอยเล่าว่าตอนเฮอริเคนไอดาปี 2021 น้องเขยโดนเกเตอร์กินต่อหน้าน้องสาว2 สัปดาห์ต่อมาก็เจอซากเขาในท้องเกเตอร์ยักษ์ตัวหนึ่ง พอรัสเซลออกความคิดเห็น เจก็ขัดเพราะเขาเป็นแค่นักโทษ แถมฆ่าตำรวจอีก วิทล็อกบอกไม่เป็นไรหรอก เท่าที่เห็นเขาไม่ได้เลวร้ายอะไรนัก เน็ตบอกจะออกไปแล้ว มีเจ็ตสกีอยู่ข้างนอก แต่ไปได้แค่2 คน บิ๊กจิมรู้จักธรรมชาติของสัตว์ดี เลยเตือนว่าพายุจะกดดันพวกมันให้หลบในอาคารแบบนี้นี่แหละ ตอนนี้ที่นี่พวกมันอาจจะเต็มไปหมด เมื่อหนีทางประตูไม่ได้ โจเลยหาทางอื่น เธอปีนขึ้นฝ้า เอาผ้าปูเตียงมาผูกต่อกันเพื่อให้ทุกคนค่อยๆปีนขึ้นมา ช่วงจ็อกปีนขึ้น เกเตอร์ก็เอาจมูกดันประตูเปิดเข้ามาได้ โจรีบเตือนคนที่เหลือให้หลบ ผู้คุมเจเอาท้ายปืนตีฟรอยชิงปีนขึ้นมาก่อน ฟรอยยังมึนแต่ก็พยายามปีนขึ้นเป็นคนสุดท้าย เขาหมดแรงเลยขอให้จ็อกที่อยู่ใกล้ๆช่วย จ็อกที่ถูกเหยียดมาตลอด เก็บความโกรธมานานแล้ว แกล้งปล่อยมือจนฟรอยหล่นลงไปในน้ำ เขาโดนเกเตอร์กัดแขน เขาต่อยมันแต่มันไม่ได้ช่วยอะไร วิทล็อกกับโจช่วยยิง แต่ฟรอยก็ถูกอีกตัวงับคอ กลายเป็นอาหารมันทันที มีตัวหนึ่งมาทางนี้ วิทล็อกรอเวลาแล้วยิงเข้าปากมันทันที เขาดีใจกับคำชมได้ไม่นาน เกเตอร์ตัวหนึ่งก็กระโดดงับเขาลงไป ทำเอาทุกคนผงะ โจถอนหายใจ รัสเซลที่อยู่แถวนั้นก็ให้กำลังใจเธอ บอกว่าไม่ใช่ความผิดของคุณหรอก คำพูดดีๆในเวลาแบบนี้ทำเอาโจตื้นตันขึ้นมาทันที บิ๊กจิมเตือนแองเจโลกับจ็อกที่คิดจะหนี เขาบอกข้างนอกมีทั้งพายุ มีทั้งฝูงเกเตอร์ ที่สำคัญพวกคุณจะถูกตำรวจไล่ล่า แองเจโลเห็นรัสเซลดูเป็นห่วงโจ เลยแซวว่ายังไงเธอก็ไม่มีทางรักนายหรอก ไอ้คนฆ่าตำรวจ โจให้รัสเซลกับจ็อกไปสำรวจชั้นบนด้วยกันกับเธอ จริงๆก็เพื่อแยกจ็อกออกจากแองเจโลที่คิดหนีด้วยกัน พายุรุนแรงมาก น้ำท่วมด้านล่าง แถมฝนรั่วจากหลังคาอีก โจบอก2ชั้นด้านบนเนี่ยปล่อยร้างมาหลายปีแล้ว ให้หาอะไรที่พอจะเป็นอาวุธได้ โจไปดูปล่องขยะก็เห็นน้ำเอ่อด้านล่าง แต่น้ำมันก็ยังตื้นอยู่ เธอถือโอกาสถามรัสเซลเรื่องเพื่อนๆที่เข้ามาชิงตัวเขา เพราะเหมือนเขาไม่เข้าพวก และพวกนั้นดูไม่ชอบเขาด้วยซ้ำ รัสเซลว่าผมเคยเป็นทหารในอัฟกานิสถาน ก่อนย้ายกลับดันมีปัญหากับหัวหน้า จริงๆก็แค่ทะเลาะกัน แต่พอกลับประเทศ ผมกลับหางานทำไม่ได้ เลยหาเงินทุกวิถีทาง จนได้เป็นคนขับรถส่งของ ผมเจอเรฟกับกลุ่ม ซึ่งเป็นอดีตทหารที่มีปัญหาคล้ายๆกัน เขาจ้างผมด้วยเงิน 700,000 บาท แค่รับเงินไว้ท้ายรถ และพาพวกเขาหนี เรฟรับรองว่าจะไม่มีใครเจ็บตัว แต่ปรากฏว่าเรฟยิงตำรวจคนแรก6 นัด ตายคาที่ เพื่อนร่วมแก๊งก็กระทืบตำรวจอีก2 นาย ผมซ่อนเงินและไปที่จุดนัดพบ แต่ไม่เจอพวกเขาและถูกจับที่นั่นแทน สรุปเรฟกับเพื่อนหนีไปได้ ส่วนผมกลายเป็นอาชญากรฆ่าตำรวจแทน นี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของผม เขาเดินเข้าไปใกล้ๆหญิงสาวบอกว่าดีใจนะที่คุณบอกว่าผมไม่ได้เหมือนกับพวกนั้น ตอนนี้ปล่องทิ้งขยะก็มีน้ำเอ่อสูงขึ้น และเกเตอร์ไต่ขึ้นมาด้วย จ็อกมองเห็นมันเดินมาก็ทำอะไรไม่ถูก โจให้รัสเซลหยิบปืนสั้นไปใช้ ทั้งสองคนช่วยกันยิง แต่เกเตอร์ก็งับจ็อกได้ก่อน กระสุนโจหมดเลยเอาปืนสั้นจากรัสเซลมายิง มันกัดจ็อกครั้งสุดท้ายก่อนตายคู่ พวกข้างล่างได้ยินเสียงปืน แองเจโลถือโอกาสแอบไปเอาปืนสั้นในห้อง พอเขาจะยิงผู้คุมเจ บิ๊กจิมก็เข้ามาขวาง แต่ก็ถูกยิงเสียเอง แองเจโลเข้าไปอัดเจแบบไม่ยั้ง จนผู้คุมตายคามือ เขาชวนเน็ตไปเอาเจ็ตสกี ก่อนไปบิ๊กจิมก็ถ่มน้ำลายใส่ แองเจโลเลยยิงที่ท้องเขาอีก พอกำลังเดินออกไป เหล็กจากด้านบนก็หล่นมาเสียบเน็ตซะเฉย อันนี้ก็ตายง่ายเกิน เผลอแป๊บเดียว เกเตอร์ก็โผล่มางับขาแองเจโลและลากเขาออกไป โจกับรัสเซลลงมาข้างล่าง เจอเกเตอร์อีกตัวหนึ่ง บิ๊กจิมบอกทั้งสองคนหนีไปเลย เดี๋ยวเขาจัดการเอง เขาดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ สงสัยอยู่ว่าเอามาจากโชว์จระเข้บ้านเรา หลอกล่อมันได้สักพัก ก็เสียท่าโดนเกเตอร์คาบหัวจนได้ โจกับรัสเซลไปหลบมุมห้อง อยู่ๆเรฟก็ถือปืนยิงเกเตอร์อ้อคราวที่แล้วรอดราวกับปาฏิหาริย์รัสเซลบอกไม่น่าเชื่อ แต่ก็ดีใจที่เห็นคุณนะ เรฟว่าต้องปกป้องของที่ลงทุนไป คือที่มาเนี่ยจะให้รัสเซลไปเอาเงินที่ซ่อนไว้ รัสเซลบอกจะไม่ทิ้งโจ แต่โจก็บอกให้ทั้งสองคนไปเลย เรฟทิ้งปืนไว้ให้ เขาบอกว่าเหลือนัดเดียวแล้วนะ สองหนุ่มลุยน้ำลงมาชั้นล่าง รัสเซลบอกจะไม่ทิ้งโจ เขาดึงกุญแจเจ็ตสกีไป เรฟบอกไม่ใช่ทิ้งหล่อน แต่ต้องฆ่าด้วย เพราะเธอเห็นหน้าเรา รัสเซลบอกจะไม่ให้เรฟฆ่าตำรวจอีก สองคนสู้กัน สุดท้ายเรฟก็กดรัสเซลจมน้ำ โจเห็นถังก๊าซ พอเกเตอร์เข้ามาเยอะๆ เธอก็ยิงถังก๊าซระเบิด แรงระเบิดกระแทกเรฟกระเด็น ส่วนรัสเซลรอดเพราะอยู่ใต้น้ำ เขาขึ้นไปหาโจ ตัดมาหลังพายุสงบ สภาพคือน้ำท่วมถนนหนทาง และบ้านเรือนเสียหาย จริงๆ วันที่ 29 สิงหาคม 2021 เฮอริเคนระดับ 4 ไอดาขึ้นฝั่งลุยเซียนาด้วยความเร็ว 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บ้านเมืองเสียหายแบบนี้แหละค่ะ โจกับรัสเซลอยู่บนเจ็ตสกี โจตัดสินใจไม่จับรัสเซล จะทำรายงานว่าเขาตายไปพร้อมกับนักโทษคนอื่น เธอว่ายังไงคุณก็ไม่เลวร้าย ช่วยฆ่าเกเตอร์ที่กินคน และช่วยฉันฝ่าพายุออกมา โจทำเป็นไม่รู้ว่าเงินอยู่กับเขา แกล้งพูดว่าเพื่อนของคุณที่ขโมยเงินจะจัดการเงินยังไง รัสเซลยิ้มบอกว่าแล้วเจอกันนะนายอำเภอ ทั้งสองขับเจ็ตสกีแล้วแยกทางกัน จบแล้วนะคะ เรื่องนี้เอาเรื่องชิงตัวนักโทษ บวกกับการแต่งเรื่องแอลลิเกเตอร์ให้ดูโหด ซึ่งจริงๆมันก้าวร้าวน้อยกว่าจระเข้ ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ ผิดพลาดก็ขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย